หัวอย่างเท่
Mary,
แมรี่
could you really be in this town?
คุณอยู่ที่เมืองนั่นจริงงั้นเหรอ
In my restless dreams,
ในฝันที่ไม่รู้ จบของฉัน
I see that town.
ฉันเห็นเมืองนั่น
Silent Hill.
Silent Hill
You promised you'd take me there again someday,
คุณสัญญาไว้ว่าจะพาฉันไปที่นั่นอีกครั้งในสักวัน หนึ่ง
but you never did.
แต่คุณไม่เคยทำเลย
Well, I'm alone there now,
ตอนนี้ฉันอยู่ที่นั่นเพียงลำพัง
in our special place,
ในสถานที่ที่พิเศษของเรา
waiting for you.
รอคอยคุณอยู่
I got a letter.
ฉันได้รับจดหมาย
The name on the envelope said Mary.
ชื่อบนหน้าซองเขียนว่าแมรี่
My wife's name.
เป็นชื่อของภรรยาฉันเอง
It's ridiculous.
มันไร้สาระนะ
Couldn't possibly be true.
ไม่มีทางเป็น
That's
ไม่ได้เลย ฉันคอยย้ำกับตัวเองแบบนั้นเสมอ
telling Mary died of that damn disease 3 years ago.
แมรี่ตายเพราะโรคบ้า นั่นเมื่อ3 ปีก่อน
So then why am I looking for her?
แล้วฉันยังมาตามหาเธอทำไมวะเนี่ย
Our special place.
<laughs> สถานที่ที่พิเศษของเราเหรอ
What could she mean?
ทำไมถึงอะไรกัน
This whole town was our special place.
ทั้งเมืองนี่ คือสถานที่ที่พิเศษของเราเหรอ
Could Mary really be here?
มารีจะอยู่ที่นี่จริงๆงั้นเหรอ ถามใครวะ
Is she really alive?
เธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆงั้นเหรอ
Waiting for me?
รอคอยฉันเนี่ยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Silent Hill กับ ภารกิจออกตามหาเมียนะฮะ กับหัวหมาของพี่เจมส์ เขาชื่อเจมส์ป่าวะ เจมส์กับปังคุงอะไรประมาณนั้น วิ่งเร็วยังไง อ๋อโอเค สำรวจดูที่รถหน่อยไหม มีอะไร ว้าว รวบรวมแผนที่ของเซาเวล แผนที่ของเซาเวลนะฮะ ฟาร์มปศุสัตว์ Silent Hill ทะเลสาบโทรูกา ก็ตัวเกมเป็นซับภาษาไทยนะ ต้องขอบคุณ เพจไม่พร้อมไม่แจกด้วยนะฮะ แน่นอนจริงครับผม ยังไงก็ต้องกราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วย เพราะเราต้องเดินทางเข้า Silent Hill กัน ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าเมือง ซึ่ง ทางนี้เข้าบ่ได้ มีเสียงอะไรด้วยวะ มีเสียง something อะไรบางอย่างนะฮะ แต่ว่าเราจะไปทางนู้น กลางแผนที่กดบน มา บอกเลยว่า ล้ำสุดๆ ไป มุ่งหน้าเข้าไปกัน ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไอ้ยา เสียงน้ำแบบว่าที่โคลน ดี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 มาก เพราะว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเมื่อเราใส่ หัวน้องหมาชิบะอินุ สุดแสนน่ารัก <laughs> โอเค โหเส้นทาง แบบว่า ลำบากนะ ถ้าจะมาตามหาแล้วลำบากงี้ อย่าเข้าไปดีกว่านะฮะ อะไรวะน่ะ หินมันจะถล่มกันเหรอ จะทับ เราเชียวนะ มีเสียงแมงวันแมงวี แมงวีแมงวัน เดี๋ยวดูซิ อันนี้คืออะไรฮะ น่าจะเป็นจุด save หรือเปล่า อ๋อ จุด save นะ save ไปก็ได้นะฮะ เกมถูก save เรียบร้อย
It's like
นี่กับว่ามีคนกำลัง
someone's groping around your skull.
บีบกระโหลกฉันอยู่ เหรอ ใครไปบีบกระโหลกแก น่าจะเป็น หัวหมานี้แหละ ที่บีบกระโหลกแกอยู่ น่าจะใช่ ไปเข้าไปดูกัน Open the door now มองอุ้ยอุ้ยทำขาวเงี้ย ใครวะน่ะ
Excuse me.
คุณครับ ฮะ
I'm sorry.
โทษทีนะฉันก็แค่
I was just
Hey, it's okay.
ไม่เป็นไรผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณกลัวนะ
<laughs> I didn't mean to scare you. I'm kind of lost.
ผมหลงทางอยู่นะ
lost?
<laughs> หลงงั้นเหรอ
Yeah, I'm looking for Silent Hill.
อ๋อ ใช่ผมจะไปที่ Silent Hill นะ
Is this the right way?
ทางนี้ถูกไหม
Yeah.
ก็ใช่อะ
It's hard to see with this fog, but there's only the one road.
หมอกพวกนี้ ทำให้มองไม่ค่อยเห็น แต่มันจะมีถนน
You can't miss it.
เส้น เดียวคุณคงจะไปถูกเลยนะ
Thanks.
อ๋อขอบคุณ
But
แต่ว่า
I think you should stay away.
ฉันว่าคุณไม่ควรไปที่นั่นนะ คือว่าเมืองเนี้ย
This town, there's something
มันมีบางอย่างแปลกๆ
wrong with it. And it's not just the fog either.
แล้วก็ไม่ได้มี แค่หมอกด้วย
Is it dangerous?
อ๋อ มันอันตรายงั้นเหรอ
Maybe.
ก็คงจะใช่แบบนั้น
It's kind of hard to explain,
ฉันเองก็อธิบายไม่ถูกนะ
but
แต่ ว่า
I'll be careful.
ผมจะระวังตัวแล้ว กัน
I'm not lying.
ฉันไม่ได้โกหกนะ
No, I believe you.
ไม่เลย ผม เชื่อคุณ
It's just,
ก็แค่
I guess I don't really care if it's dangerous or not.
ผมไม่สนว่าจะ อันตรายหรือไม่อะนะ
I'm going either way.
ยังไงผมก็จะไป
But why?
อ้าวทำไมล่ะ
I'm looking for
ผมกำลังตามหา
someone.
ใครบางคน
Someone very important to me.
บางคนที่สำคัญกับผมมาก
Me too.
ฉันก็ด้วย
I'm looking for my mama.
ฉันกำลังตามหาหมาม่า
I mean, my mother.
ฉันหมายถึงแม่ ของฉัน
It's been so long since I've seen her.
ฉันไม่ได้ เจอแม่มานานแล้วนะ
I thought
ฉันคิดว่าพ่อกับพี่ชายฉันอยู่ที่นี่
my father and brother were here,
แต่ก็หาพวกเขาไม่เจอเหมือนกัน
but I can't find them either. I'm sorry, it's not your problem.
โทษทีนะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย
No,
อ๋อ ไม่ ผมคือว่า
I hope you find them.
บอกว่าคุณจะเจอพวกเขาแล้วกันนะ
Yeah, you too.
ใช่ คุณก็ด้วย อ่ะ เรียบร้อย ไปทางไหนวะนะ จะไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวา ก็เจอทางตันซะหมด อันนี้เราออกมาเอ้ยเราเข้ามา <laughs> ไม่ใช่ออกมา โอเคงั้นก็ต้องเข้านี้เปล่าวะ ใช่แล้วมั้งโอ้ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะ เอ้า ทางนี้เปล่าวะ เราดูแผนที่ดิ สุสานไม่ใช่งั้นทางนู้นแหละ <laughs> โอเค หมอกมันหนาก็อาจจะหลงทิศนิดนึงนะครับ แต่ว่ารับรอง ว่าแผนที่ GPS อันนี้ GPS นี้ จะทำให้เราไม่หลงทางเด็ดขาด เราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ Silent Hill ตรงนี้เป็นป่ากล้วยเหรอไม่ใช่นี่หว่าป๊อปคอร์นนะฮะ โอ้ ป่าข้าวโพด ทำบรรยากาศเอาเรื่องนะ นี่เฮ้ย แต่ปุ่มวิ่งทำไมมันแปลกๆจังเสียงอะไรวะ ไม่ดีเลย มีอะไรไหมตรงนี้ โบเบ นี่ฮะ Silent Hill เข้าสู่แอเรียนี้แหละเข้าไงปะเข้าได้ปะ ไม่ได้ มันก็ต้อง ออกไปก่อนนะ โอ้ขี้โคลน ชกปกสุดๆเลย บู อันนี้อะไรฮะไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงไม่มีโบเบโบเบ เบโบ เข้าได้ปะ Open the door มันสามารถกลับตัวกระทันหันได้ด้วยโอเค สาวมันแปลกๆนะฮะ จึ๊บนี่ ซ้อมซ้อมซ้อม อ่ะตรงนี้แหละ เปิดไปครับ ไม่มีสิ่งของ อ้าวเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ auto part ฮู เข้ามาแล้วเว้ยอันนี้อะไรฮะ อ่าน ฉันเอาหน้าต่างไปซ่อมในเมืองกุญแจสำรองอยู่ในลิ้นชักโอเคขอบใจที่บอก Very good เปิดดิครับเปิดไม่ได้เว้ย กุญแจสำรองอยู่ในลิ้นชักเอาหน้าต่างไปซ่อม
Hello?
สวัสดี
Anyone in here?
มีใครอยู่ไหม เอาหน้าต่างไปซ่อมก็แสดงว่าเข้าทางหน้าต่างได้ว้าว โอ้ยเริ่มมืดเว้ย แต่ไม่น่ามีอะไรฮะช่วงแรกๆเปิดมานี่เก็บมา ได้แจสำรองแล้ว สามารถหมุนได้ด้วยโอเค กดเพื่อเปิดช่องเก็บของ มีแผนที่โอเค แล้วก็กลับทางเดิมป่ะออกทางนี้ได้ป่ะได้นะ ก็เปิดสิครับ ไม่ อ้าย ใช้กุญแจ ไม่ ไปข้างหน้าต่อยาวๆเลยแบบนี้ นี่ ป้ายบอกทางนี่เรายังไม่ได้เข้าสู่ Silent Hill เลยเนี่ย นี่จะกำลังจะเข้าแล้วล่ะ โอ้ มีอะไรปะตรงนี้ไม่มีเหรอ คือต่อยอะไรก็ไม่ได้นะ โอ้ยหมอกลงหนาจัด แต่ดันไม่หนาวซะงั้น วิ่งไปยาวๆฮะ วิ่ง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 ตรงนี้สำรวจได้เหรอไม่ได้นะ โอเค ซ้ายกับตรงว่ะ แวะหน่อย แวะหน่อยอร่อยแน่ แต่ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร The Road Runner แต่ดูที่เราถึงไหนละ กำลังจะเข้าสู่เขต Silent Hill ของแท้ เข้าได้ปะไม่ได้นะฮะ โอ้เป็นคัตซีนนะ หนังสือแนะนำนะฮะ เอ้ยแผนที่แนะนำเหรอ ทะเลสาบโทลูก้าเข้าสู่เขตของ Silent Hill และแผนที่บริเวณตะวันออกของเซาท์เวล เก็บมา โอ้ เราไปไหนวะเนี่ย ก็ต้องไปขวาป่ะ คิดว่างั้นนะใช่แหละ แวะร้านอาหารหิวข้าวนะฮะ วิ่งมาเหนื่อยขนาดนี้นะ ถ้าไปแวะ รับประทานอะไรหน่อยก็ใครอยู่นะฮะ คุยได้ไหมขยะ ขยะก็คุยไม่ได้ เนี่ยร้านอาหารเนี่ย เฮ้ยมีของให้เก็บป่ะไม่มีนะ เข้าไม่ได้นี่หว่า หืมอะไรวะ ไม่มีอะไรนี่หว่าโอ้ มันกั้นอะไรไว้วะ กั้นไว้ซะน่ากลัวเชียว ไปไหนแล้วครับนี่ ลองวิ่งย้อนไปสุดทางดูไหม เพื่อเจออะไร ถ้าไปไม่ได้เขาก็จะทำแผนที่กั้นทางไว้โอเค อ่ะกั้นทางไปเรียบร้อยฮะ งั้นก็ขึ้นบนแหละงั้นนะ ดีสุดๆสำหรับแผนที่อันนี้ นี่อะไรอ่ะอ๋อ คือเราควรจะมาสำรวจรอย เลือดตรงนี้ป่ะ
What is this?
นี่มันอะไรกันเนี่ย ตามรอยเลือดไปฮะ จืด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  ไหนวะหายไปแล้วเหรอ นี่มีรอยต่อว้าว
More of that
อันนี้อีกแล้วงั้นเหรอ
stuff.
ซ้ายขวา มีรอยลาก หรือเปล่า อุ้ย อะไรอ่ะอ๋อ ไอตัวกิกี้
Hey!
เฮ้
Wait!
เดี๋ยวก่อน มีรอยเลือดฮะตามรอยเลือดไป ตรงนี้ อะไรวะ นี่ สาวโคตรวิปริตวิปลาส เฮ้ย ชัวร์ตรงนี้แหละ ผมโปรดได้ปะไม่ได้นะฮะ เขาจะนำพาเรามาตรงนี้แหละ แต่ไม่มีอะไรจริง โบเบอะไรว่างเปล่า เสียงนี่แบบว่า ปวดหัวมากเฮ้ย
Hello?
สวัสดี อะไรวะ sound effect มันแบบว่า <laughs> ตามมาเลยครับ มองรอบๆหาวัตถุที่มีผ้าสีขาววัตถุเหล่านี้คือสิ่งที่สามารถคุณสามารถตอบโต้ได้ โอเคนี่ตรงนี้แหละ ผ้าสีขาว เฮ้ย โอ้ย sound เกม คือน้ำลายเอื้อกเลยอะ เจอจุด save ว่ะ เรา save ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ Open the door ครับอุ้ย เดี๋ยว มีให้สำรวจว่ะ อะไรอะ ยาพลังชีวิตเหรอ ซูมไม่เห็นฉลากเพราะว่าหัวบัง กด Y เพื่อใช้ยาพลังชีวิตโอเครับทราบ เสียงวิทยุว่ะ ในห้องนี้ เป็นของที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียวเชียว เก็บมาครับ เอาไว้มาฟังเสียงศัตรู มาแล้วเว้ย มา ให้ตายสิ จะไม่มีอาวุธอะไรเลยนะอุ้ย โอ้โหดึงเอาตรงนี้เลยโอ้มีตะปูติดอยู่ด้วยนะฮะ อ้าวถอยไปนะ เอ้ยไอ้นะ เฮ้ยหลบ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  เฮ้ยเฮ้ยหัววุ้ยเป็นคนใส่หน้าไอ้ ไงเล่า ตายแล้วเอ้ยกระทืบแมงซ้ำ กระทืบมันซ้ำ ตายยัง เฮ้ยเฮ้ย สำรวจดิ
Is this what I saw in the fog?
นี่ใช่ที่ฉันเห็นในหมอกไหมเนี่ย
Whatever it is, it's not.
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่าไม่ใช่คนแน่ โอเคตุยแล้ววะ แม่ ออกทางเดิมว่ะ ไป มีไหม อุ้ยอันนี้อะไรฮะ ว้าว เข็มฉีดยา กด ค้าง Y เพื่อใช้เข็มฉีดยากด Y ค้างกดค้าง Y เปิดไม่ได้ว่ะตรงนี้ ให้ยามันเยอะไง ทุบไปไอ้ เจ ฉันมาที่ <laughs> สัญญาณไม่ค่อยดี เจม น่าจะเป็นเสียงของ ภรรเมียเขาแหละ เคเราออกมาแล้ว
Where are you, Mary?
อยู่ที่ไหนแมรี่ ย้อนกลับเข้าไปได้ปะ มันออกมาฝั่งไหนวะเนี่ย อ๋อเราทะลุมาจาก วิ่งไปดูก่อน ทุบได้ปะไอ้ แจ๋ว ไอ้เรามันจอมทำลายล้าง เราเป็นชิบะจอมทำลายล้าง นี่เดี๋ยวดูสิ มีอะไรไหม ไอ้เฮ้อ โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตรงนี้อะฝั่งนี้อะ นี่ทุบเล่นเฉยๆ <laughs> โอเคหมดละ เข้าได้ปะ ไม่ได้ทุบได้ปะ แม่นึกว่าทุบแล้วก็อ้อมไปเปิดประตูได้นั่นมัน อะไรฮะ ไม่ขีดไฟ นีรีบานีรีบา หมุนที่ ซูมหมุน ไม่มีอะไร รวบรวมไม้ขีดไฟกดบนเพื่อเปิดแผนที่และตรวจดูข้อมูลใหม่ เป้าหมายคือนีรีบาตรงยาวไปเลี้ยวขวาเลย ไปครับ อันนี้อะไรฮะ จดหมายเปื้อนเลือดข้อความถนนมาติน ถ้าคุณกำลังอ่านสิ่งนี้หนีไปซะที่นี่ไม่ใช่อย่างที่เห็นบางครั้งคุณต้องหันไปมองข้างหลังบ้าง เหรอวะ มีอะไรปะข้างหลัง เสียงอะไรวะ เสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลย อย่านะเว้ยพร้อมตีนะเว้ย โอ้มันเลื้อยไปนู่นแล้ววะ โอ้ย มีจุดให้พักนะฮะ ไม่มีอะไรปะไอ้ โอเค